ฮู้ <laughs> โอ้ตอนนี้เกิดแบบอ่า ไอ้ Multi-cell thunder storm นะก็คือมี พายุ <coughs> สองสามลูกอยู่กระจุกกันอยู่บน ไอ้เทือกเขาบรรทัด ฝั่งเขาปู่เขาย่า สายฟ้าโคตรอลังการเลย โอ้ โหนี่ดูด้วยตานี่แบบสุดยอด แต่ตรงนี้ฝนไม่ตกไอ้นี่มันยังอยู่อีกไกลนะเนี่ย ฝั่งซ้ายนี่อีกเซลล์หนึ่ง นี่ก็ไอ้นี่ตรงแถวแถวเขา เขาปู่ไอ้เขาหินแท่นน่ะ โอ้ นานมากจะมีแบบนี้สักทีแล้ว ฝนไม่ตกด้วยเพราะเราอยู่ห่าง ไอ้นั่นไอ้นั่นขึ้นบนโอ้ เดี๋ยวดับเครื่องแป๊บโอ้ย ไอ้ยะ สุดยอดบอกเลย อุ้ย นั่นนั่นนั่นโอ้โห บุมบัมบุมบัมบุมบัม โอ้ กี่ปีเนี่ยไม่ได้เห็นอย่างนี้ อ่าอ่าแบบธรรมดา อันนี้ตรงอะไรนะอ่า ไอ้เขื่อน น้ำพรายอ่ะก่อนถึงห้วยยอด เคียวมุมกว้างเหมือนเดิมน่าจะเก็บได้หมดกว่า บุมบุมฟิวโอ้ไอ้นี่บนหัวเลย สวยสวยสวย แหมถ้าไฟดับนี่มันจะแหลมโคตรๆนั่นนั่นโอ้โหไอ้นี่อยู่แบบ มันเหมือนมันแลบข้างบนในเมฆชั้นกลางอ่ะมันไม่ได้อยู่ที่ตัวพายุเลยเนี่ย เป็นพวกสายฟ้าที่วิ่งขึ้น ไปบนชั้นบรรยากาศ ไม่ค่อยเห็นโอ้โห สวยสวยสวย โอ้โหดูดูแลบแลบแบบโอ้ อืม สุดยอดไปเลยครับแบบนั่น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  คือแบบไม่ <laughs> ทุกวินาที สวย โห ทิศอุ้ยโอ้ยนี่สวยมากเก็บไม่หมดนะว่า ทิศของไอ้ศูนย์กลางพายุ ฝนฟ้าคะนองน่าจะอยู่บนไอ้เขาหินแท่น นะ แต่ว่าไอ้เนี่ยไอ้ข้างบนนี่ก็คือเหมือนมันยอดดอกเห็ดที่มันแผ่ออกมาไฟฟ้าก็ยังวิ่งไปตามเมฆนั้นเลย ทำแล้วแบบมันวิ่งรัวมาก เพราะว่ามันมีมันมีหลายกลุ่มอะขึ้นมาพร้อมๆกัน มันเลยวิ่งแบบเนี้ยเชื่อมกันตรงไอ้บนเมฆชั้นกลางกับชั้นสูงโอ้โห ถ้าเราอยู่ไกลๆอาจจะเห็นพวก ไอ้สไปร์อีฟได้แต่ว่าอันนี้เข้ามาใกล้เกินแล้วอันนี้อยู่แทบจะข้างใต้มันยังมีสายฟ้าแล้ววิ่งอยู่บนหัวด้วย อ่านั่นๆๆไอ้นี่ด้านขวาอันนี้ใกล้ๆเลย อ่าอันนี้จะเห็นเมฆคือคือมันมันไม่ชัดอะมันจะเป็นเหมือนแบบเป็นเมฆคลุมอยู่ นานโอ้โหเส้นนี้ แหม่ สุดยอดไปเลยฮะ จะเห็นชัดเลยว่ามันมันไม่ได้มีตรงนี้ที่เดียวนะมันมีซ้ายมันมีขวามันแลบไปแลบมาอยู่ ก็คือเป็นลายเซลล์ ไม่รู้ข้างใต้เป็นยังไง แต่แบบนี้ลมยังยกไม่หมดชัวร์ ยังคือยังไม่สลายอะไร โอเคเดี๋ยวเราไปถ่ายมุมอื่นดีกว่าถ้า มีโอกาส เผื่อมันมีที่มืดกว่านี้อุ้ยอุ้ยโอ้โหโคตรสวย โอเค